สวัสดีค่ะเด็กๆสำหรับเสริมประสบการณ์วันนี้นะคะ เรามาเรียนบูรณาการ เมื่อวานเราเรียนเกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงใช่ไหมคะ ทบทวนนิดหน่อยนึงสัตว์เลี้ยงของเรามีอะไรบ้างคะ สิ่งที่เราเลี้ยงไว้ที่บ้านใช่ไหมคะ เราเลี้ยงด้วยความเมตตาเอ็นดู มีสุนัขแมว ไก่ มีอะไรอีกคะ นกใช่ไหมคะแล้วก็อีกประเภทหนึ่งก็คือเป็นสัตว์เลี้ยงที่ เป็นสัตว์ที่เป็นสัตว์ป่า สัตว์ป่านี้ก็จะอาศัยอยู่ที่ไหนคะเด็กๆอาศัยอยู่ในป่าใช่ไหมคะ เมื่อวานอันนี้เราเรียนในเรื่องนี้กันแล้วสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูจะให้เด็กๆมาเรียนรู้ประเภทของสัตว์เลี้ยงนะคะว่ามี อะไรบ้าง เดี๋ยวคุณครูโบส่งคลิปวิดีโอไปให้เด็กๆได้ดูกันแล้วนะคะ ประเภทของ สัตว์เลี้ยงก็คือเลี้ยงไว้ ดูเล่น เลี้ยงไว้ใช้งาน และเลี้ยงไว้เป็นอาหารใช่ไหมคะ คราวนี้เรามาดูแบบฝึกหัดที่คุณครูโบจะให้เด็กๆทำในหน้านี้กันนะคะ เด็กๆดูเลย เขาถามว่า สัตว์เลี้ยงของหนู อันไหนเป็นสัตว์เลี้ยงของหนูเด็กๆดูเลยเด็กๆดูตัวที่หนึ่งเลยค่ะ ดูตัวแรกเลย ตัวนี้ที่คุณครูโบขีดเส้นไว้ตรงนี้ ตัวนี้เป็นรูปอะไรคะ รูปแมว เด็กๆพูดตามครูโบเร็วค่ะ แมว C cat แมว พูดตามนะคะ C cat แมว K K cat K K cat แมวเป็นสัตว์เลี้ยงไหมคะ ถ้าแมวเป็นสัตว์เลี้ยง เด็กๆก็จะต้องเป็นยังไงคะ ลากเส้นจากจุดตรงนี้ตามรอยประ พาแมวไปหาบ้านนะคะ พาแมวไปหาบ้านนิดนึงนะคะ ลากให้ตรงเส้นเลยนะคะ ตามรอยประแบบนี้ไปนะคะ และต่อไป เด็กๆมาดูรูปต่อไปนะคะ เป็นสิงโต สิงโตภาษาอังกฤษว่า lion lion L L lion lion เป็นสัตว์ เลี้ยงไว้ที่บ้านไหมคะ สิงโตไม่ได้เป็นสัตว์เลี้ยง เพราะฉะนั้นเราลากเส้นมาหาบ้านไหม ไม่นะคะ สิงโตไม่ได้เป็นสัตว์เลี้ยง สิงโตเป็นสัตว์อะไรเอ่ย เป็นสัตว์ป่านะคะเด็กๆต่อไปมาดูรูปที่3 ตัวนี้เป็นตัวอะไรคะ สุนัขภาษาอังกฤษว่า dog d d dog d dog สุนัขพูดตาม d d dog สุนัขเป็นสัตว์เลี้ยงหรือเปล่า ถ้าเป็นสัตว์เลี้ยงเด็กๆโยงเส้นเลยนะคะ ลากเส้นจากสุนัขไปหา บ้านเลยนะคะอันนี้เสร็จแล้วนะคะสำหรับหน้าต่อไป หน้าต่อไปหน้านี้นะคะ เด็กๆดูเลย หน้านี้จะเป็นสัตว์ป่าแล้วนะ เมื่อกี้ สัตว์ป่ามีสัตว์อะไรบ้างที่อยู่ในป่า เด็กๆเห็นเงาอะไรบ้างมาดูซิ เห็นเงาอะไรในหน้านี้บ้างคะ ดูซิที่บนต้นไม้นี้ที่ครูโบขีดนี้เป็นเงาของอะไรนะ เงาของเจ้าอะไรคะ ลิง ลิงภาษาอังกฤษว่าอะไร monkey monkey แปลว่าลิงใช่ไหมคะ เด็กๆมาดูเลย ด้านล่างที่เป็นสีขาวรูปไหนเป็นรูปลิง รูปนี้เป็นรูปลิงใช่ไหมคะ ถ้ารูปนี้เป็นรูปลิง เด็กๆก็จุดไว้ที่รูป ลิงก่อนแล้วก็ค่อยมาระบาย โอเคไหมคะ ต่อไปดูรูปเงาด้านบนอีก เงาด้านบน คอยาวๆสูงๆตัวนี้เป็นตัวอะไรคะ ยีราฟใช่ไหมคะ ยีราฟภาษาอังกฤษว่า giraffe giraffe มาดูซิยีราฟอยู่ตรงไหน เด็กๆลงไปหาจีราฟข้างล่าง แล้วก็จุดไว้แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาระบายนะคะ ตอนนี้เราจะไปหาเงาของสัตว์แต่ละตัวนะคะ ต่อไปเงาของอีกตัวหนึ่งตัวโตๆตัวนี้เป็นเงาของอะไรคะ มีพลังมากเลยในคลิปวิดีโอที่ครูโบส่งให้ใช้ลากท่อนซุงเป็นสัตว์ที่ใช้งานได้เลย ตัวนี้เราเรียกว่า ช้างใช่ไหมคะ ช้างภาษาอังกฤษว่า elephant เอ เอ elephant ช้างนะคะ เด็กๆพูดตาม เอ เอ elephant ช้าง ช้างอยู่ไหน เด็กๆไปจุดที่ช้างไว้เลย แล้วค่อยระบายเหมือนเดิมนะคะ และเงาสุดท้ายตรงนี้เป็นเงาของรูปอะไร สุนัขหรือเปล่า สุนัขเป็นสัตว์ป่าไหมคะเด็กๆ ไม่ใช่นะคะ สุนัขเราเลี้ยงไว้ที่บ้าน เพราะฉะนั้นรูปนี้ไม่ใช่สุนัข แล้วรูปนี้เป็นรูปอะไรคะ รูปเสือใช่ไหม มาดูสิ เสือด้านล่างอยู่ไหนนะ เสือด้านล่างอยู่ไหน เด็กๆก็ไปจุดไว้ที่เสือ พอเด็กๆจุดเสร็จแล้ว คราวนี้เรามานับซิว่ามีสัตว์ป่าที่เราจุดไว้ทั้งหมดกี่ตัว 1 2 3 4 มีสัตว์ป่าทั้งหมดกี่ตัวคะ ในหน้านี้มีสัตว์ป่าทั้งหมด 4 ตัว 4 ภาษาอังกฤษว่าอะไรคะเด็กๆ four Four สี่นะคะทีนี้เด็กๆจุดไว้เรียบร้อยแล้ว ให้เด็กๆระบายสีที่เป็นสัตว์ป่านะคะ ที่จุดไว้เท่านั้นนะ แต่มีรูปอยู่สองรูปที่เด็กๆไม่ได้จุดก็คือ รูป สุนัขกับรูปแมว อันนี้ต้องระบายสีด้วยไหมคะ สุนัขกับแมวต้องระบายด้วยไหมคะเด็กๆ ไม่ระบายนะคะ เพราะว่าสุนัขกับแมวเป็นสัตว์อะไรลูก เป็นสัตว์เลี้ยงนะคะ เราจะระบายเฉพาะที่เป็นสัตว์ป่า สำหรับวันนี้คุณครูโบฝากไว้แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ